ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประตูนรกสถานแรกรับของคนทำชั่วทุกคน
ปล่อยให้นี่ตำรวจยังไม่กล้าจับเลยเนี่ยมาจับทำไม
ยมชั่วจับตัวไปนรกทำความเคารพท่านยมบาล
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หมีภูน้องรัก
เดี๋ยวพี่ต้องช่วยครอบครัวนี้ก่อน แต่ตอนนี้พี่มีเวลาไม่มาก เพราะผมมีเวลาให้พี่แค่ปีเดียวเท่านั้น
แล้วถ้าสมมุติ ว่าฉันทำสำเร็จก่อนเวลา
พี่ก็จะได้กลับไปเกิด อยู่บนโลกต่อไป
บอลตะกร้าขายผ้าลูกดาบบำเพ็ญหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ นี่ลูกเขาจะมาทำงานในกรุงเทพ ก็ฝากมาอยู่กับเราด้วย
นายคนนี้จะมาอยู่กับเราที่นี่เหรอพ่อ
วะ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีต้องหนีมานอนร้านส้มตำ
นี่ ฉันไม่ยอมให้เรื่องวิปริตผิดเพศวิกลจริตแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอกรู้ไหม
ผมว่าเรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดก็ได้นะ
นี่แกจะบ้าเหรอผู้หญิงกับผู้หญิงฟัดกันกลางวันแสกๆเนี่ยนะจะไม่คิดแล้วจะให้คิดเป็นอะไรวะ
คิดเป็นอย่างอื่นก็ได้ ถ้าพี่เปิดใจเนี่ยนะ มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
เปิดใจ แล้วไงไอ้หมีภูหรือว่าแกกับสุวรรณ หรือเปล่าหรือเปล่า
โอ้โหเดี๋ยวก็ข่วนหน้าเลยจะบ้าเหรอแกคิดอะไรเลยเถิดไปกันใหญ่แล้วนี่ท่านยมนะเดี๋ยวเถอะ
ที่นัดหมายได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้
ผมว่าพี่อย่าทำเลย มันจะทำให้พี่ลำบากนะ
นี่แกคิดว่าฉันลำบากไม่พออีกแล้วไงวะนอนตากยุงมาไม่รู้กี่วันต่อกี่วันแล้วเนี่ยแกรู้ไหม
โอ้ยแล้วนี่ถ้าแกโดนไล่ออกจากบ้านจริงๆแล้วแกจะทำยังไง
ก็อยากไล่ก็ไล่ไปดิคิดว่าอยากอยู่นะเหรอ
เอ้า แล้วภารกิจของพี่อะ เขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะพี่ พี่อย่าไปยุ่งกับเรื่องที่พี่คิดไปเองได้ปะ
โอ้โห นี่แกคิดว่าฉันคิดไปเองคิดฟุ้งซ่านอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมให้เรื่องวิปริตผิดเพศแบบนี้มาทำให้ฉันต้องเดือดร้อนหรอกเว้ย
แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดไง
ใช่ นี่แล้วถามหน่อยเถอะถ้าหมวยกับใบบอนเขารักกันจริงๆอ่ะแล้วมันผิดตรงไหนแกรู้ไหมเดี๋ยวเนี้ยเขามีกฎหมายรองรับแล้วนะ
แล้วไงอ่ะ แล้วคนส่วนใหญ่เขายอมรับกันไหม
คนส่วนใหญ่ของพี่คืออะไร ฮะ พี่รู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนส่วนใหญ่
เดี๋ยวแกคอยดูแล้วกัน